แล้วนี่แหละเอา damage คืนไป อ๋อสองดอกด้วยสองดอกด้วยฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้าฟาฟเนียน้อยตัวนี้อ่าฟาฟเนียของผมนะครับวันนี้ผมจะเป็นเกมแรกที่ผมจะเล่นฟาฟเนียเลย เพราะว่าผมจะอัพฟาฟเนียจนถึงประมาณเลเวลเก้านะแล้วผมก็จะลองเอาลงสนามดูครับผมว่า เลเวลเก้าเนี่ยมันจะแบบอยู่ได้นานหรือยังเพราะว่าฟาฟเนียตัวนี้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดเดินพื้นนะมันก็จะต้านทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาบินเนี่ย มันจะมีโล่เจ็ดวินาทีใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดใครยิงเข้ามาโดนโล่ของมันตอน เจ็ดวินาทีที่มันบินขึ้นแล้วก็มีกลางโล่เนี่ยนะมันก็จะซึมซับไอ้ damage ที่จะเข้ามานะครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเป็นพลังของ skill ตอนที่มันยิงยิงกระสุนออกจากปากครับผม ซึ่งเวลาเราเจอฟาฟเนียกำลังบินนะห้ามยิงเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นมันจะยิงแรงมากๆเลย ซึ่งฟาฟเนียผมนะครับเวลเก้าใช่ไหมเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบ ครับผม speed อยู่ที่ สี่สิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงอ่า แล้วก็ skill ของมันนะครับจะอยู่ที่ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะซึมซับมาจากโล่ถ้าเกิดใครยิงโล่ก็จะยิงแรงนะส่วนปืนนะครับผมผมนี้ผมจะใช้ทารานเลเวลสิบสองเขียวทั้งสี่กระบอกเลยครับผม ทารานจะอยู่ที่ นัดละ สองพันแปดร้อย อ่ายิงหนึ่งชุดสี่นัดหนึ่ง magazine มีสิบไอ้สามสิบสองนัดครับผม ส่วนพลขับครับผมจะใช้ลุงคนจากโลกิเนี่ยครับผมมาขับแก้ขัดไปก่อนนะสอง skill นี่ครับผม เพราะว่าผมจะรอนักบินในอัปเดตหน้าซึ่งจะมาในอัปเดต เจ็ดจุดสาม นะครับผมเพื่อเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันจะโหดมากๆเลย รู้สึกว่าเหมือนจะทำให้ฟาร์มนี้ของผมเนี่ยสามารถเจาะทะลุโล่ได้อ่าแต่ไม่แน่ใจว่าจะทะลุโล่ตอนบินหรือว่าตอนเดินหรือว่าอะไรตอนไหนนะ ต้องรอดู skill อีกทีนึงครับผมซึ่งเขาเกริ่นมาว่าแค่เจาะโล่แต่ไม่รู้ว่าเจาะโล่ตอนไหนครับผมยังไม่มีรายละเอียดส่งมา ส่วนโมดูลนะครับผมจะใช้ Last Stand Thermonuclear Reactor Level หกครับผมแล้วก็ Overdrive Unit Level หก เช่นเดียวกัน อ่าแล้วมาดูกันครับผมว่าเกมแรกของฟาฟเนียตัวน้อยเนี่ย มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าเกมแรกกันเลยไปกันเลยครับผมเพื่อนๆ yes go เดี๋ยวเราต้องไปล่อให้คนยิงโล่เราเยอะๆ <laughs> จะบินขึ้นตอนชุลมุนจะจะจะได้ไหมเนี่ยฮะ เพราะว่ามันมันจะรับ damage ได้มากๆนะถ้าเกิดตอนชุลมุนกันครับผม มาดูกันใกล้ถึงแล้วใกล้ได้ระยะแล้วอีกร้อยเมตรเท่านั้น โอ้ยเรียบร้อยครับศัตรูไปก่อนแล้ว โอ้ย มามาตัวนี้ก็ได้มา สักหน่อยมายังไม่ถึงเลย เน่เน่เน่โอ้โห มาครับอือเป็นเลียเป็นเลียนอนตัวนู้นดีกว่า บินขึ้นไปเลย yes โว้โว้โว้เรือเส้นน้ำแข็งโอ้ยมันล็อกเป้าไม่ได้เฮ้ย โว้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 ยตายแล้ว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 อุ้ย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  เสร็จเลยเสร็จเลยโอ้ยโดนล็อกครับผม โอ้ยโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วขอต้านทานหน่อยครับ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆโอ้โหฮอกด้วยเสร็จเสร็จ อุ้ยบินนานมากอะอะไรวะ หลบก่อนหลบก่อนอือหือเกือบครับผมเกือบไม่รอดอะเหลืออีกเลือด เท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองครับ เดี๋ยวก่อนนะต้องฮิวเลือดกันนะ แหม เราก็ baby อ่ะเราก็แบบโอ้โห นะแล้วแบบมาลุมกันขนาดนี้ ได้ยังไงกันเรา มามามาดูที่ baby baby นะจะรอดไหมเนี่ยว้าเรียบร้อยครับเนี่ยเลยแม่อยู่ไหนว้าว ว้าวว้ายว้ายไม่เข้าเว้ยเฮ้ยเรียบร้อย kill โอ้โหเฮ้ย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 ฟาร์มเนี่ยครับ ไม่เหลือไม่เหลือ double kill ว้าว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 หลบก่อนหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยโอ้โห เกือบตายเลยครับผม เอาเลือดคืนมาก่อนเอาเลือดคืนมาก่อน วาย โว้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 เรียบร้อยเลยสี่ร้อยเมตรเสร็จครับผมต้องลงมาก่อนละ โอเค ว้าว มาอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้ย เรียบร้อย triple kill เรียบร้อยครับผมไปอีกหนึ่งแล้ว ว้าว โอ้บูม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 เลยบูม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 โอ้มายิงเข้ามายิงเข้ามา come on เฮ้ยครับผมตอนนี้เราก็ ค่อนข้างได้ damage นิดนึงจากอ้าวหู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  อยู่หลายตัวมากเลยอะอยู่หลายตัวมากเลยอยู่หลายตัวมากเลยลงก่อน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  โหเรายิ่ง baby baby ไง ตาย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว ใจเย็นพวก ติดล้าไปก่อนเลยโอเคครับ หนึ่งสอง เสร็จแน่เสร็จเสร็จเสร็จอ่าเรียบร้อย ฟาฟเนียทารานครับผม มันช่วยชาวบ้านก่อนเลยอะ อะไรไม่รู้อะครับผม อุ้ยเขาเฟนเลียมาเลย มามามา โอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วงมากๆครับผม หนูผีใช่ไหมเนี่ย มามา มาครับผมเจาะเข้าไป เรียบร้อยเซตเซตเรียบร้อยครับผม อ่าอ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้แหมปวดเหลือเกินนะโอโรจิ มามาครับผมหุ้ยเฟเรียเพียบเลยว่ะเฮ้ยอุ้ยโดนโลล็อกแล้ว วายโดนหกร้อยยิงนะ โอ้ยหนีก่อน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  โอ้โหเกือบอะไรครับผม มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยอย่างนี้อ้าย โอ้ยโดนบุกหนักมากๆเลย ครับผมอีกสิบกว่าวิเนี่ยกว่าแบบ skill ผมจะสามารถบินได้นะ โอ้โหทีนี้ก็สามตัวเลยครับ จะทันไหมเนี่ยโอ้ย Phantom ด้วยอ่ะ มามา โว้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 เรียบร้อยครับโอ้นี่ดีนะโดนนิดเดียวครับ โอ้โหทางนู้นทางบ้านเราก็บุกหนักมาก ทางนี้ก็หนักมากตายแล้ว อัดเข้าไปครับเรียบร้อย มีตัวหกร้อยคอยยิงซับอยู่ทางนู้นไง ก็แบบเล่นลำบากนะครับผมเพราะว่าผมก็อาวุธปืนสามร้อยห้าสิบอะเนาะ มันก็สั้นๆหน่อยครับอืม มามา กว่าจะเดินถึงเนี่ยเขาไปไหนตัวไหนกันแล้วเนี่ย มาครับผมปึ๊บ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 เนาะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่เราต้องเข้าไปนัวๆก่อนนะแล้วแล้วก็หลอกล่อให้เขายิงโล่เรา เพราะพอยิงโล่เราปุ๊บมันก็จะแบบ damage มันก็จะสะสมมหาศาลไง ว้า โอเคครับ Falcon มาด้วยอ่ะบินแล้วไม่รอแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนแล้วครับผม อัดเข้าไป อ๋อตัวอะไรเนี่ย โอ้เฟนเลียครับผม มันก็จะยิงได้เรื่อยๆตลอดเวลานะ โอ้โหแต่ว่าแบบมันลดน้อยมากๆเลยเฟนเลียเนี่ยต้องให้กระทิงดีดๆไปครับ โว้โหเสาบ้านเราบึ้มเลย มาเพียบเลย โว้ เรียบร้อยครับผม เชลครับ เรียบร้อย โว้โว้โว้มีพิ้วพิ้วพิ้วด้วยนะตัวอะไรเนี่ย ไม่ถึงอีก มาบินมาแล้วมา ปึ๊บเข้าไปครับผม แมงมุมน้อย โว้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  มามาลงก่อนครับ ปืนแดง โอ้ยเขาเวลเก้าเองนะ อ้าวแมงมุมเองก็ไม่ใช่นี่ <laughs> ไม่ได้สูงนี่หว่า โว้โว้โว้โอ้เกือบเกือบโอ้โหติดล้านเลยโคตรแรง <laughs> มาครับมาแล้วนี่แหละเอา damage คืนไป อ๋อสองดอกด้วยสองดอกด้วยฮะสองดอกด้วยนะหมิง โอ้โดนฮอกดูเสร็จเลยเสร็จเลยเรียบร้อย ฟาฟเนียทาราน มาดูซิจะช่วยทีมได้สักแค่ไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปครับ โอเคล็อกเป้าไว้ก่อนนะปึ๊บหน้าเหมือนเชลเขาเกาะแตกนะ เรียบร้อยครับคิวโอ้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น ตัวนู้นยังเต็มเต็มอยู่เลย อ่าโดนล็อกโดนล็อก มา โอ้ มาจ้าโอ้ไหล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 ครับผม ว้าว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 หูเสร็จเลยเสร็จเลย เจอเลเซอร์น้ำแข็งครับผม มาสิติดร้านติดร้านยังติดร้านยัง เออกระทิงช่วยด้วยกระทิง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมขอลงไปรักษาแผลก่อนโอ้โหแทบตายเลยฮะ หิวเรื่องก่อนครับผม ว้าว จะโดนใครส่องไหมเนี่ย สุดๆเลยครับ โอเค วันนี้รักษาแผลได้นิดนึงแล้ว เราก็ขึ้นไปซ่าต่อดีกว่า หาเดี๋ยวหา โอ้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 นี่มาแล้วกระทิงครับผม ตัวนี้ดีกว่าอ้าวฟาฟเนียครับอย่าไปยุ่งกับมัน นี่นี่ครับซัดกระทิงไว้ก่อนซัดกระทิงไว้ก่อน แต่ไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ สงสัย damage จากไอความสามารถจากจาก skill มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันเลยแบบมันเลยแบบดูยิงเข้ามุ้งมิงมุ้งมิงอย่างเงี้ย โอ้ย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 เสร็จเสร็จเสร็จโดนล็อกอีก หนูเขาล็อกนานนานเนาะ <laughs> ที่เราล็อกเขาแป๊บดูแป๊บเดียวเองแบบเฮ้ยเขาเดินได้อีกแล้ว <laughs> มามามาอีกเจ็ดวินาทีห้าจะบินต่อแล้วครับผม นี่นี่นี่แอบแอบแอบบินแล้วบินแล้ว ปึ๊บเข้าไป ว้าว ตัวนี้ครับผมเขาเป็นฮอกใช่ไหมเนี่ย โอเคผมต้องแอบแล้วแอบแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฟาฟเนี่ยครับผมเรียบร้อย ว้าวว้าวว้าวโห มายิงเข้ามาเลยยิงเข้ามาเยอะๆยิงเข้ามาเยอะๆ นี่ครับผมอัดเข้าไปรัวๆอัดเข้าไปรัวๆว้า อ่าโอเค อุ้ยมีเจาะโล่ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวเขามาจากฝั่งนู้นแน่เลย จัดเข้าไปครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เพิ่ม damage เข้าไปนิดนึง ว้าวว้าวว้าว โอเคครับผมเสาเดี่ยวไม่มีใครผมไปเสาทางนู้นดีกว่า เขาอยู่กันครบหกตัวแล้วครับ เราก็ต้องอย่าเพิ่งฆ่าใครนะ จะได้เอาเสาก่อน จะมีใครระเบิดมาไหมเนี่ย ร่อนครับผมร่อนโอเคไม่มีใครมานะ ไปครับผมไปเสาบ้านเขาต่อ นี่เขากำลังนูเนียอยู่ทางนู้นแล้วครับผมผมก็ มันเนียนๆเอาเสาไปเรื่อยเลยฮ่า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 เป็นตัววิ่งเสาแทนแล้วอะ เออหุ่นแท้งเรามาวิ่งเสาแทนแล้วว้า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 ว วายก้ามปูครับผมเสร็จเลยก้ามปูต้องบินผ่านหัวเข้าไปก่อน โอ้ย วายแมงป่องมาแล้วเสร็จเลยอ่ะเรียบร้อยผม ลงฟับเนียทารานดีกว่า นูเนียกันเหลือเกิน โอ้โห มา ว้าวลาวนาครับผม โลขึ้นบ่อยๆนะ มามามา ปึ๊บเข้าไปครับ อืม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 ติดอะไรเนี่ยโอ้ย เรียบร้อยคิวไปก่อนหลบก่อนแล้วผมโอ้โห หนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงมา ปึ๊บโอ้โห ฮอกดูด เรียบร้อยเรียบร้อยเลยผม โอ้ยโดนล็อกด้วยโดนล็อกด้วย เรียบร้อยครับผมแอบไปก่อนแอบก่อนผมเนี่ยแอบก่อนฮิวเลือดไปก่อนครับ ปึ๊บเข้าไป เรียบร้อย double kill วายเรียบร้อยเลย ฟับเนี้ย อุ้ยตัวนี้ตัวนี้เสาบ้านเรา โอ้ ทาราอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย รู้เรื่องมันอ่อนนะ <laughs> โอ้ย มาครับยิงเข้ามายิงเข้ามา เรียบร้อยครับผม kill แต่ว่าเขาจะเอามาละเกิดตัวอะไรมังกรอีกแล้วครับผม อะไรเฮ้ยมังกรเดินได้โอ้นะครับผิวผิวอุ้ย เสร็จเลยเจอปืนไกลของเขานะของเราปืนใกล้ไง อ่าอ่าเรียบร้อยอ่ะติดเรียบร้อยแล้วครับผม มามามา เรียบร้อย double kill มาเจอมาเจอเชลเชลเชล ไปทีละตัวครับผมมา โว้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  โอ้โหโอ้โหเหลือสองปืนเลยสองปืนเลยปืนลุมหมดเลย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมามารอ last stand แป๊บนึง บึ๊บบึ๊บบึ๊บ triple kill เละแน่ๆว่ะเฮ้ย ตานี้ตานี้โดนอุ้ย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  มาครับผมนี่นี่นี่ฟาฟเนียฟาฟเนียปรึ๊บเข้าไป yes rampage rampage มามามามูรูเมสครับผม จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ว้าวโอ้ปืนผมก็หลุมแล้วตอนนี้มีแต่นี่อย่างเดียวด้วยนะ มีแต่ไอตัวจากไอตัวนี้อย่างเดียวโอ้เรียบร้อยเลยครับผมพ่ายแพ้ไป กลับมาลงจอกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับฟาฟเนียเลเวลเก้าอ๋อผมว่าบางจังหวะมันแบบมันมันบอบบางมากๆนะครับผมตอนบินนะเพราะว่าตอนบินอ่ะมันจะไม่มีความต้านทานเลยครับผม ตัวเปล่าๆแบบเหมือน หุ่นธรรมดาที่ไม่มีความต้านทานใดๆทั้งสิ้นครับผมมันเลยมันเลยโดนส่องจากปืนไกลปืนหกร้อยปืนแปดร้อยนี่แบบอุ้ยฟาฟเนียเว้ยเฮ้ยขอสักหน่อย <laughs> สักกรึบสองกรึบมันก็แย่นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดโดนพื้นเนี่ยเออมันยังมีต้านทานลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมยิงแสนเข้ามา ห้าหมื่น แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีครับผมสำหรับเลือดแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ใช่ไหม เอาละครับผมว่าจริงๆมันต้อง ถ้าจะให้ work ผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นปืนเอเลสเริ่มแข็งนะเป็นระยะไกลผมว่าน่าจะ work กว่า แต่ถ้าเกิดจะอยากจะใช้ปืนใกล้เนี่ยอาจจะต้องเลเวลสิบสองขาวหรือไม่ก็แบบสิบสองเขียวไปเลยหรือไม่ก็เหลืองไปเลยผมว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วครับผมแล้วก็พลขับเนี่ยนะครับมันก็ต้องมี skill นิดนึง ระดับผมว่าสักห้าสิบอะไรอย่างนี้นะเพิ่มความเร็วเพิ่มความทนทานอะไรอย่างนี้ครับผมมันก็น่าจะทำให้มันมีชีวิตได้ยาวนานมากขึ้นครับผม อ่านี่ผมก็เลเวลเก้าอ่าอีกห้านาทีครับผม งั้นเราก็ดันเลยนะ จึ๊กครับครับผม ป้าบเข้าไป yes เลเวลสิบแล้วห้าสิบสองล้านกดดีไม่กดดีครับ จัดไปครับผมห้าสิบสองล้านป้าบ โอเคครับดันเลเวลดันขึ้นเลเวลสิบเอ็ดกัน โอเคครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ ฟาฟเนียเลเวลเก้าตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแต่ตอนนี้เลเวลสิบแล้วนะอีอี โอเคครับผมเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผมกับนกกระจาบฟาฟเนียน้อยของผม ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆบ๊ายบาย เย้ ฉันจะเป็นมังกรให้ได้